สวัสดีครับท่านผู้ชม คุณเกียรติสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณชัยวัฒน์ครับ
วิลสันเป็นลำโพงที่เน้นความสำคัญของการมาถึงของเสียงถึงจุดนั่งฟังถึงหูเรา เขามี driver หลายดอก หลายขนาด และที่สำคัญคือ driver ขนาดกลางถึงแหลมของเขาเนี่ยสามารถปรับองศาได้ ซึ่งนั่นก็แปลว่าคุณสามารถจูนเสียงให้เป็นแบบที่คุณต้องการก็ได้ หรือมีค่ามาตรฐานจากวิลสันมาก็ได้ นี่คือความพิเศษของลำโพงที่ตอบสนองการฟังเพลงได้ทุกแนว อย่างมีคุณภาพ และที่สำคัญคือ มันเหมือนเป็นลำโพงที่มีเทคโนโลยีที่มีชีวิต เราสามารถปรับให้เข้ากับความต้องการเราได้เสมอ ทั้งการเล่น system กำลังขับ แล้วก็การจัดวาง เป็นเช่นนั้นไหมครับคุณเกียรติ
ครับก็ใช่ครับผมเพราะว่าลำโพงของวิลสันเนี่ยอย่างที่รู้ว่า
ครับ
เดฟวิลสันจะเป็นคนแรกๆเลยที่ให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางของเสียงไปถึงหู
ครับ
นะครับซึ่งมันก็อีกนานหลายสิบปีแล้วจนกระทั่งมาถึงเมื่อเร็วๆเนี่ยก็เพิ่งจะมีคล้ายๆเป็นวิทยานิพนธ์วิจัย
ครับ ครับผม
ออกมาเป็นเล่มจริงๆเกี่ยวกับการที่คนเรารับรู้สึกถึงเสียง
ครับ
มากกว่าแค่ความดัง
อ่า
นะครับผมซึ่งเวลาที่ถึงหูหรือการรู้ว่า
ครับ
เสียงที่ถูกต้องเข้ามาถึงหูพร้อมเราเนี่ยเมื่อไหร่ถึงจะถูกต้องด้วยครับ
ครับ อืม บางครั้งเนี่ยลำโพงใหญ่แต่เนื้อเสียงอาจจะไม่เยอะ
ครับ
หรือว่าลำโพงเล็กอาจจะเนื้อเสียงเยอะเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับ driver ซะทีเดียวมันเกี่ยวกับการมาถึงของเสียงที่หูเราด้วย ว่าบางทีมันอาจจะแบบมา
ใช่ครับ
ไม่ตรงนักมาไม่โฟกัสนัก
ใช่ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยวิลสันสามารถปรับได้
ใช่ครับแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการพิสูจน์ให้เราได้ด้วยเพราะนอกจากเราจะปรับค่าตามโรงงานปุ๊บเราอยากรู้ว่าเอ๊ะถ้าเราถอยไอ้นี่ให้ไปสุดเสียงจะเป็นยังไง
ครับ ครับ อ่า
ถ้าเราเดินหน้าไปให้สุดเสียงจะเป็นยังไง
ครับ
การ fine tune ที่เกิดขึ้นเพราะว่าการ timing เนี่ย
ครับ
มีทุกอย่างตั้งแต่ amp
อืม
สาย
ครับ
เครื่องเล่นทุกอย่างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการ
ครับ
fine tune ที่นอกเหนือจากการที่เป็นค่า standard ของโรงงานแล้วเนี่ย
ครับ
ทำยังไง แม้แต่เมื่อกี้ที่เราเล่นกันการก้มเงย
ครับ
ของแค่บางส่วนมีผลยังไงใช่ไหมครับเพราะมันจะมีความสัมพันธ์ที่เรียกว่า
อาครับครับ
เกี่ยวข้องกันทุกอย่างในการสร้างเสียงขึ้นมา
ครับ
ดังนั้น คนที่เล่นวิลสันเนี่ยก็จะต้องมีความค่อนข้างพิถีพิถันนะคน set up เนี่ยจะต้องละเอียดใช่แล้วต้องเข้าใจว่าโจทย์ว่าเราต้องการได้เสียงยังไงดังนั้น
ละเอียดหน่อย ครับ
ท่านอาจจะไปบ้านวิลสัน1 2 3แล้วเสียงไม่เหมือนกันเลย
อาใช่ครับ
เหมือนลำโพงคนละยี่ห้อกันเลยก็เป็นไปได้
ถึงแม้ว่าจะ set up เหมือนกันแล้วก็ใช้ชุดเครื่องเสียงเหมือนกันแต่การ
ใช่
fine tune เล็กๆน้อยๆเนี่ยทำให้วิลสันเนี่ยแสดงศักยภาพแล้วก็เสน่ห์ทางเสียงไม่เหมือนกัน
ใช่ครับผม
และนี่ก็คือ เสน่ห์ของ Wilson ที่ไม่มีใครเหมือน
ใช่ครับ
คือเราสามารถที่จะ matching system ได้ด้วย
ครับ
แล้วก็ปรับองศาของ driver ได้ด้วย
ครับ
ซึ่งเมื่อกี้เราก็ฟังกันแล้วนะครับว่า
ครับ
ปรับแบบหนึ่งบรรยากาศด้านลึกจะโอเค
ครับ
แต่เสียงเนี่ยอาจจะขาดโฟกัส
อ่า
ขาดความเข้มตรงกลางไปหน่อยนึง แต่ถ้าเราปรับอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ครับ
ความเข้มโฟกัสทรวดทรงของเสียงตรงกลางเนี่ยมันชัดขึ้น
ครับ
อย่างน่าประหลาดใจ
ครับ
ถ้าเป็นลำโพงอื่นเนี่ย
มัน fix มาเลย
<laughs> ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้คือแบบมาปุ๊บไอ้ตรงนี้มัน
อยากได้อีกนิดนึงอ่ะ
นิดนึงเองไม่ผมก็ไปพอคนเราเล่นอ่ะปกติจะเล่นได้เรื่องเกี่ยวกับการตั้ง
ครับ
spike
ใช่
เอียงหน้าเอียงเอียงซ้ายเอียงขวาแต่พอเรามันเอียงไปปุ๊บอย่างอื่นก็เสียไปด้วยมันก็จูนไม่ได้ใช่ไหมครับมันก็เกิดความแบบว่ายังขาดนี่ขาดหน่อยแต่
ครับ ทั้งหมดครับ ใช่ครับ
Wilson เนี่ยจะเป็นลำโพงที่สามารถนำท่านไปสู่จุดที่แบบว่าความละเอียดความ refine สุดๆเลย
คือ Wilson สามารถทำให้ท่านที่ฟังแบบละเอียดแล้วเนี่ยเข้าไปในรายละเอียดนั้นได้อีก ให้มันตรงความต้องการโดยที่ไม่เสียไปทั้งระบบอ่ะ
ใช่ ใช่
คือถ้าคุณอยากได้ตรงเนี้ย คุณอยากจะปรับตรงนี้นิดเดียวเนี่ย ถ้าคุณไปปรับทั้งการเอียงหรือว่า system ทั้งสายเครื่อง amp อะไรอย่างเงี้ย มันสูญเสียทั้งระบบไงครับ
มันมีความเปลี่ยนแปลงทั้งระบบเกินไปไม่สามารถควบคุมได้แค่ส่วนใดส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ แต่อันนี้คือการปรับตรงนี้นิดนึงเนี่ย Wilson สามารถทำให้ความต้องการอย่างนั้นเนี่ยมันตรงมากขึ้นกับที่เราฟังเพลงเพราะว่าคนเราเนี่ยความต้องการในการฟังเพลงเนี่ยมันแตกต่างกัน
ครับ ใช่ครับ
คุณอยากจะรู้ว่าสุดอันนี้มันเป็นยังไง กับสุดอย่างนี้เป็นยังไงแล้วคุณจะได้รู้ว่าค่ากลางที่คุณชอบเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ ครับ อ่า
ตั้งตรงนั้นเนี่ย Wilson สามารถตอบสนองได้อย่างละเอียดอ่อน
ใช่ครับผม
ทีนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ย Wilson สามารถทำอะไรให้เราได้แบบประทับใจนอกเหนือจากลำโพงอื่นอีกครับ
นอกเหนือจากนั้นนี่ก็คือการปรับจูนเรื่องของ Tweeter
ครับ
Mid Range ซึ่งก็เป็นเรื่องของความดังของแต่ละส่วนแล้วก็จริงพอเราปรับจูนปุ๊บก็มีของเรื่อง
ครับ
phase มาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับผมก็จะเป็นแผง
ครับ
resistor ที่อยู่ด้านหลังนะครับผมบางครั้งเนี่ยเราปรับไปปุ๊บจนเรารู้ว่าห้องเราบางครั้งมีความ overtone เกินไปลักษณะห้องมีเสียงบางอย่างมันนั่นนี่เกินไป
ใช่ ครับ
เราตัดสินใจที่จะหลังจากทำการ set up ทั้งหมดแล้วพบว่ามันต้องมีการลดความดังลงแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่อง
ครับ ครับ
timing เราก็สามารถที่ปรับจูนที่ตัว resistor
ก็คือเรามีอะคูสติกห้องที่โอเคแล้วล่ะนะครับ ชุด system ที่โอเคแล้ว ทุกอย่างลงตัวหมดแล้ว แต่เพียงรู้สึกว่าบางทีเนี่ยแหลมมันอาจจะมีการรู้สึกเด่นไปนิดนึง หรือว่าเราชอบแหลมที่มีความแบบอบอุ่นละเมียดละไมลดความจ้าไปหน่อย
ทำได้หมดตรงนี้ก็ทำได้หมด
ตรงนี้ เราสามารถที่จะ fine tune ไปกับลำโพงนี้ได้เลย
ใช่ใช่บางคนก็ถึงขั้นว่าเขาฟังแล้วเขาเคยฟังไวโอลินว่าเป็นเสียงแบบอย่างเงี้ย
อ่า
มันไม่ใช่ลำโพงที่แบบให้เสียงมาปุ๊บแล้วเป็นไวโอลินเสียงอื่นยี่ห้ออื่นบางคนเขาฟังออกงั้น
ครับครับ
เขาก็เลยมีการต้องเล่นถึงกับขั้นว่าทำอะไรไม่เสร็จปุ๊บเนี่ยไม่พอก็ต้องมาเล่นที่
มา fine tune ตรงนี้อีกที่มันละเอียดอ่อนซึ่งการเปลี่ยนสายสัญญาณการเปลี่ยนแอมป์มันให้ไม่ได้แบบนี้
ตรงนี้อีกซึ่งละเอียดอ่อนครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งดังนั้นเนี่ยเปลี่ยนในภาพรวมปุ๊บเนี่ยมันล้ม
มันก็จะเปลี่ยนได้หมดทั้งหมด
ปุ๊บเปลี่ยนหมดเลยใช่บางครั้งออกไปปุ๊บ เราจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันเหมือนเสี่ยงดวงละซื้อลอตเตอรี่ใบใหม่ไม่รู้ใบใหม่จะถูกหรือเปล่า
ครับ อา
ใช่ไหมในขณะที่เปลี่ยนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเรารู้ว่าอ๋อเราเปลี่ยนแค่จุดเฉพาะตรงเนี้ย
ครับ อืม
มันสามารถที่จะทำให้แบบว่ามัน fine tune เข้าไปในใกล้ขึ้นใกล้เคียงขึ้น scope มันเล็กลงครับ
คือตอนแรกเนี่ย นักเล่นอาจจะชอบ Wilson จากความสวยงามแล้วก็ความละเอียดอ่อนต่างๆนานาใช่ไหมครับแต่พอเขาได้เล่นได้เป็นเจ้าของแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มหลงรักเพราะว่าลำโพงสามารถตอบสนองเสียงที่เขาต้องการได้ละเอียดอ่อนมากขึ้น
ใช่ครับ
ตรงความต้องการของนักเล่นแต่ละท่านมากขึ้นเพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุหนึ่งที่
ใช่ครับ
Wilson แม้แต่รุ่นเดียวกันไปอยู่บ้านนักเล่นแต่ละท่านเสียงไม่เหมือนกันเพราะว่าเขาจูนเขานั่งเขาฟังโอ้เขาชอบอย่างนี้
เสียงไม่เหมือนกัน ใช่
เขารักแบบเสียงแบบนี้
ใช่ครับ
เขาสามารถทำเสียงแบบนี้ได้โดยที่เขาทำของเขาเอง
ใช่ครับ
โอ้โหและทีนี้ มันปรับยากไหมครับ ต้องถามตรง
ก็ค่อนข้างจะปรับยากตรงที่ว่าเราต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็การลองผิดลองถูกการเล่นคือพูดง่ายๆต้องเป็นการเล่นที่ค่อนข้างจะแบบว่ารักกับมัน
ๆอา ครับ อืม
เพราะเราคิดว่าบางครั้งเรามาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะให้เชฟมือดีมาปรุงแล้วก็จบเลยเนี่ย
ครับ
tailor ก็ dealer ของเราแล้วก็พนักงานของเราสามารถทำได้
แต่ถ้าเกิดจะเอาไปปรับไปจูนเองหรืออะไรเงี้ย
นะครับ แต่ถ้าอยากเล่นเองหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ท่านก็สามารถจะค่อยๆเล่นแล้วค่อยๆดูไปมันจะเห็นน่ะบางครั้งมันเหมือนคนเราแบบปรับปุ๊บโอ้โหดีเลยถ้าได้ 2-3 วันเอ๊ะมันยังขาดตรงนี้นี่ขาดนิดหน่อย
อืม
มันก็จะเกิดการเล่น
ครับ
แล้วก็การ fine tune เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันรู้เข้าไปถึงจุดดีที่สุด
อืม
ใช่ไหมครับหรือบางท่านก็อาจจะมีการแบบออกไปนอกลู่นอกทางก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นลำโพงที่ ค่อนข้างจะต้องการ ความละเอียดพิถีพิถันในการที่จะเล่น
อือฮึ
fine tune จริงๆ
ครับผม
แต่ถ้าไม่เล่น fine tune เล่นตามตั้งค่า standard เนี่ยก็คือก็เสียงดีมากแล้ว
ใช่ครับผมแต่ทีนี้เนี่ยการ
ครับ
fine tune เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันทำ <tsk> คือผมเชื่อนะว่าคนเราเนี่ยบางทีเนี่ยความต้องการเนี่ยมันอาจจะคล้ายกันได้
ครับ
แต่เล็กๆน้อยๆเนี่ยเสียงที่มันละเอียดในรายละเอียดเนี่ยเขาอาจจะต้องการแตกต่างกัน
ครับ
ตรงเนี้ยเขาสามารถมาจูนตรงนี้ได้
ใช่ครับ
โดยที่เขาไม่ต้องไปเปลี่ยนอุปกรณ์หลักๆเลย
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญคือ ถ้าเป็นลำโพงอื่นเนี่ยมันก็อาจไม่ตอบสนองอย่างนี้ได้
เพราะว่าลำโพงอื่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นลำโพงซึ่งหน้า
fix มาเลยขยับไม่ได้
fix มาเลยขยับไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะทำได้แค่ก้มเงยเองข้างเข้าออกความสูงใช่ทั้งตู้
ก็คือทั้งตู้ว่างั้นเถอะครับ แต่ที่มันไม่สามารถที่จะจูนได้ละเอียดทีละ driver อย่างนี้ได้
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้ผมถามหน่อยครับว่าการจูนของ Wilson เนี่ย มีการก้มเงยนะครับมีการลด
ครับ
dB หรือเพิ่ม dB ลดต้านทานแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ปรับ port ครับ
ปรับ port
ครับผม cross wiring จากการปรับ port การระบายเบสว่าจะเอายิงเบสออกทางด้านหน้าหรือด้านหลัง
โอ้โห
ซึ่งลำโพงอื่นก็
คือ
ไม่ค่อยเจอ
ลำโพงอื่นเนี่ยคือสำเร็จจากโรงงานแล้วจบเลย
ใช่
ทำไม Wilson ถึงให้เทคนิคการปรับพอร์ตนี้มาครับเพราะอะไรครับ
ก็คือการปรับพอร์ตเนี่ยเป็นการที่ทำให้ลำโพงคู่นี้เนี่ยมัน adapt กับบ้านหลังนั้นได้ง่ายขึ้นบางบ้านเนี่ยจริงๆเนี่ยมีขนาดอาจจะห้องไม่ได้ใหญ่
อ๋อ อืมครับ
หรือการตั้งลำโพงอาจจะต้องตั้งชิดกำแพงข้างหลังเพราะ
อาๆครับผม
ไม่มีที่หรืออะไรก็ว่าไปใช่ไหมฮะดังนั้นถ้าเกิดลำโพงมาปุ๊บราคาระดับนี้
ครับ
แต่มีพอร์ตด้านหลังแล้วต้องไปยืนชิดใกล้ๆข้างหลังมันก็ไม่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับมันไม่
มันเรื่องที่ไม่เหมาะสม
adapt ลง
ครับผม
มันไม่ adapt ลงกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่
ครับผม
ดังนั้นการปรับพอร์ตไปอยู่ด้านหน้าแล้วไปปล่อยเบสด้านหน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า
อืม
หรือบางท่านต้องการความคมของเบสแบบ timing ที่แม่นเป๊ะกว่าการปรับพอร์ตไปด้านหน้าก็ย่อมแม่นกว่าด้านหลัง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการจูนไฟจูนวัตถุประสงค์แล้วก็การอยู่ในห้องได้ดังนั้นลำโพงวิลสันเนี่ย บางคนจะบอกเลยว่าเป็นลำโพงใหญ่ที่อาจจะสามารถอยู่ในห้องเล็กสำหรับบางท่านได้
นี่เป็นความพิเศษที่เขาออกแบบมาแล้ว
ใช่ครับ
คือคุณอย่าคิดว่า Wilson เนี่ยลำโพงใหญ่ต้องไปอยู่ ห้องใหญ่ๆอะไรเงี้ย
ไม่
ไม่จำเป็น
ไม่เป็น
เพราะว่าเขาออกแบบมาเผื่อแล้วว่าถ้าคุณอยู่ในห้องเล็กเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนพอร์ตมาพอร์ตหน้าได้
ใช่เพราะว่าตอนหลักการของการออกแบบวิลสันเนี่ยถ้าไปดูงานเขาเนี่ยเขาจะมีห้อง3ห้องก็จะมีห้องทดลองไร้เสียงสะท้อน
ครับ อืม ครับผม
ห้องสภาพดีสุดๆเลยอะคูติกกับห้องสภาพอะคูติกแบบเลวร้ายสุดๆเลย
ครับ ครับผม
แล้วก็ห้องแบบอีกห้องก็คือเป็นห้องแบบห้องฟังแบบธรรมดาที่แบบเหมือนบ้าน
ครับ
ดังนั้นลำโพงไม่ใช่โอ้โหวัดมาดีกราฟสวยขายได้ไม่ใช่มันต้องฟังดีด้วย
อืม
แล้วแถมในสภาพอะคูสติกที่เลวร้ายก็ต้องฟังดีด้วย
ครับผม
ครับผมนี่เป็นความพิเศษของมัน
นอกจากนั้นแล้วยังมีการปรับส่วนอื่นอีกไหมครับ
นอกจากนั้นเป็นการปรับส่วนอื่นอีกแล้วไหม ก็จะมีส่วนการที่เลื่อนทั้งชุดนะครับผมตัวนี้
เลื่อนหน้าเดินหน้าถอยหลัง
เลื่อนเข้าออกเพื่อการปรับ time alignment
อืมคือนอกจากก้มเงยแล้วยังมีเดินหน้าถอยหลังได้ด้วย
ใช่ไหมครับ ใช่
อืม
ครับผมมันก็เป็นการปรับ time alignment อย่างตรงนี้เป็นการปรับ time alignment ทั้งชุดการก้มเงยเนี่ยนอกจากเป็นการกำหนด
อือฮึ
time alignment ไม่พอมันกำหนด sound field
โอ้ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วจะยิ่งไป project range ให้แคบปุ๊บเนี่ยก้มเงยปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้
ครับ
sound field มันเข้มข้นขึ้น
sweet spot มันจะแคบแล้วก็ชัดเจนตรงนั้นขึ้นครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับผมเพราะฉะนั้น
ทีนี้
ครับ
ทีนี้ การที่เขาเดินหน้าถอยหลังได้เนี่ย มันเกี่ยวกับ time element ของเสียงกลางแหลม
ครับ
การมาถึง
ครับ
คือถ้าเกิดคุณ ไม่อยากจะปรับที่ตัวต้านทานไม่อยากจะแบบไปเพิ่มหรือว่าอะไรให้มันมีบรรยากาศทางเสียงแหลมเนี่ยหายไปคุณก็อาจปรับ
ครับ
time element ให้มันถอยหลังไปได้อีก
ใช่ครับ
คือมันมีการปรับได้หลายรูปแบบคือเขาออกแบบมันแบบสุดๆอ่ะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
นี่คือความนี่คือเขาผมมีความรู้สึกว่าเขาคิดลำโพงออกมาแล้วเนี่ยเขาคิดไปถึงการใช้งานด้วยนะ
ใช่ครับ
ว่านักเล่นเนี่ยใช้งานจะต้องปรับเสียงยังไงบางคนเนี่ยพิถีพิถันสุดๆอ่ะเขาต้องการจะปรับอย่างนี้แต่เขาไม่ต้องการตรงนี้เพราะว่าถ้าปรับตรงนี้ มันสูญเสียบรรยากาศไป
ใช่
เขาก็เลยเลือกที่จะให้ปรับเดินหน้าถอยหลังได้
ใช่
อืม
ซึ่งตรงนี้ต้องมีความเข้าใจในเทคโนโลยีแล้วก็ความเป็นของลำโพงว่ามันทำอะไรได้บ้าง
แต่มันไม่ยากเกินไปสำหรับนักเล่นที่จะศึกษาแล้วก็ถามมาทาง Deco ได้เลย
ครับผม
นี่คือความพิเศษของวิลสันซึ่ง มันไม่ได้ บ่งบอกว่าคุณเนี่ยได้ลำโพงที่มีคุณค่าลำโพงที่ดีแค่คู่หนึ่ง
ครับ
แต่คุณได้งานศิลปะจากผู้ผลิต
ครับ
เพื่อเอามาใช้และปรับเพื่อให้เป็นงานศิลปะส่วนตัวคุณ ผมเชื่อว่านักเล่นเครื่องเสียงทุกท่านที่เคยสัมผัสวิลสันมาแล้ว และอาจยังไม่เคยสัมผัส ท่านน่าจะได้สัมผัสวิลสันด้วยความพิเศษเหล่านี้ที่เขาผลิตมาและตั้งใจมาเพื่อให้เป็นศิลปะ ในห้องฟังเพลงส่วนตัวของแต่ละท่าน อยากให้มาสัมผัสแล้วลองฟังที่นี่นะครับ
ครับผม
ว่า มีความพิเศษยังไง
ครับผม
ซึ่งผมไม่สามารถจะบอกได้หมด แล้วก็ไม่จะสามารถบอกได้ด้วยคำพูด ต้องมาฟังด้วยหูครับ
ครับผม
ว่าเล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถปรับจูนได้กับลำโพงเนี่ย มันให้อะไรได้มากมายขนาดไหน และตรงใจเรามากขนาดไหน วันนี้ขอบคุณคุณกฤษมากครับผม
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ